เข้าฟังผู้ใหญ่เขาก่อนสิ
อารมณ์ร้อน
นานๆนานๆสงสัยทีนึง
ในแต่ละสีพบกันหมดนะฮะครั้งหนึ่งก็แข่ง2ชุด
ทุกคนเงียบเลยจะฟังพ่อพูด
เอะก็พ่อพูดเอะก็พ่อพูดพ่อมึงก็เดืองไง ฟังครับ
เฮ้ย
ไปถอดแบตเตอรี่จาก
รถคุณปัญญา
แล้วผมจะกลับบ้านไงอะ
เดี๋ยวผมไปใส่ให้เอามาหยอกได้เฉย
เอามาหยอกเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่เอาไปเก็บ
โอ้ยอะไรเนี่ย
หนีบ
หนีบสิอ่ะไม่หนีบแล้วมันจะหลุดได้ไงอ่ะสมมติอย่างนี้มันก็หลุด
ก็ถามดู
ไม่เจ็บไม่ได้คะแนน อันนี้คุณมาเป็นกรรมการเพราะว่าเราจะมีการบอกท่านผู้ชมคุณอย่ามามอง
ก็ไม่ได้มอง ก็ไม่ได้มองก็ยืน
เสียงต่ำสิ
ไม่ได้มอง ไม่ได้ไง
ลวกแล้วจะแกะ
ลวกแกะง่ายกว่า
เล็บมันจะไป
อันนี้ลองแกะที่ไม่ลวกสิ
ไม่ได้
ยากเลย
ไม่ได้ก็ลองแกะสิไม่ได้ไง
แล้วบางทีเนี่ยพิธีกรคือถาม
โอ้
ทั้งที่รู้ว่ามันยากแต่ถามเพื่อท่านผู้ชม
เข้าห้องมืดไหมมึงอะไหม
เพราะถ้าคุณก็ยัง
มันเป็นงาน
ก็งานนี่ก็ทำงานแล้วเนี่ย ก็ถือว่าถือให้แล้ว
พี่ตาครับไอ้หนุ่มอู้งานครับ
ฟ้องเลย อยู่ตรงกลาง
ไอ้นี่ก็ช่างฟ้องจริง
อันนี้ยังไงถือให้เนี่ย
เขาใช้อยู่ตรงนี้
ก็ยืนตรงไหนก็ตรงนี้กบเยอะแยะ
พี่ตาอีกแล้วครับพี่
ไปจับ
แล้ว ทำไมมันไม่ได้ทำไมมันติดอะไรเข้า หามันติดอะไรหาคุณเท่ง
เมื่อกี้นึกว่าเป็นปลาถูกเผาไง
แล้วทำไมมันไม่ออกมาเพราะอะไร
สะโพกเนี่ยค่ะ
ติดสะโพกมันไม่ได้ออกอ่ะ
ก็มันไม่ออกไง
ใช่อยากจะรู้
เท่งเป็นคนละเตาเลย
อันนี้เขาวางแผนถึงการตีแล้ว
ตี
พอตีแบนเสร็จปั๊บนะแล้ว
จะพลิกตอนไหนหมุนตอนไหนอ่ะ
ผมจัดการเอง
เราต้องวิ่งตามไอ้ของที่คุณโยน แล้วก็โดดข้ามเหมือนกันตัวอย่าง
ไม่พี่ลองทำดูดิ
พี่อยู่ในที่ตรงไหนก็ตามแต่ที่มืดที่แจ้งถ้าผมอยู่แม้แต่ร้อยคนก็จะไม่มี
ยังไงฉันไม่บอกให้หรอก
เฮ้ยอย่า ไอ้ชั่ว อย่าทำเขา
โอ้ออกตัวแรงมาก โอ้โห รักเขาจริง
อย่าทำเขาบ้านกูจะผ่อนไม่หมด
แกต้องยิงเขา
ฉันว่าเทวดา
มายิ้มเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส ตีสองตีสามยังเสียงดังแล้วพี่ตามาแล้ว